ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการทำเศษส่วนนะคะ ให้เป็นเปอร์เซ็นต์กันบ้างนะคะ ทำเศษส่วนให้เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำจำนวนทศนิยมนะคะ ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ทำง่ายมากเลยนะคะ ก็คือ เอาเศษส่วนคูณด้วย100เข้าไปนะคะ แล้วก็เอาจำนวนทศนิยมคูณ100ก็จะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เดี๋ยวบีจะเริ่มทำเลย36ส่วน60นะคะ ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ก็เอา36ส่วน60คูณ100เลยค่ะ ตรงนี้เราจะเอา20หารนะคะ ตรงนี้ก็จะ60ก็จะเหลือ3 100ก็จะเหลือ5แล้วก็3หาร36นะคะ ได้12 12คูณ5 12 5 60ก็จะได้ 60% นะคะ36ส่วน60เท่ากับ 60% 68ส่วน80ก็คูณ100เลยนะคะ เอา20หาร ตรงนี้จะได้4 100ก็จะเหลือ5เอา4หาร68 ได้17นะคะ17คูณ5 17คูณ5ก็ได้85นะคะ17คูณ5ได้85ก็จะได้เป็น 85% 48ส่วน120นะคะทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คูณ100เลยค่ะ เอา20หารนะคะได้6 100ก็เหลือ5เหมือนเดิม6หาร48 6 8 48นะคะ8คูณ5ได้40ก็เป็น 40% 54ส่วน120ก็คูณ100เลยค่ะ20หาร120ได้6 20หาร100ได้5เหมือนเดิม6หาร54 6 9 54นะคะ9คูณ5ก็ได้45เป็น 45% แล้วก็15ส่วน30ก็คูณ100เลยค่ะ เอา 20 หารได้อีกนะคะ เอา 20 หารไม่ได้อันนี้เอา 10 หาร เอา 10 หารนะคะ 10 หารตรงนี้ก็จะเหลือ 3 ตรงนี้100ก็จะเหลือ 10 3 หาร 15 3 5 15 ตรงนี้ได้ 5 5 คูณ 10 ก็ได้ 50% ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าหาเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อไปถ้าเป็นจำนวนทศนิยม แล้วก็เอาจำนวนทศนิยมคูณ100เหมือนกันค่ะ คูณ100เลยนะคะ เราจะทำเป็นเศษส่วนก่อนก็ได้ อย่าง 0.052 เนี่ยทำให้เป็นเศษส่วนมันก็จะได้ 52 ส่วนพันใช่ไหมคะ ก็เอา 52 ส่วนพันเนี่ยคูณ100นะคะ หรือเราจะไม่ต้องทำให้เป็นเศษส่วนเราจะคูณ100ไปเลยก็ได้นะคะ คูณ100ก็กระเถิบจุดทศนิยมมาทางด้านขวามือนะคะ ค่าจะต้องมากขึ้น 0.052 คูณ100ก็กระเถิบไป2ตำแหน่งนะคะ 1 2 ก็จะได้ 5.2 ได้ 5.2% นะคะ ตรงนี้ 0.64 คูณ100ก็จะกระเถิบมาทางขวา2ตำแหน่ง 1 2 ก็จะเป็น 64ก็จะได้ 64% นะคะ 8.72 ก็คูณ100ก็กระเถิบมา2ตำแหน่งทางขวา 1 2 ก็เป็น 872 นะคะ ก็ได้ 872% ตรงนี้ 0.0023 ก็คูณ100กระเถิบมาทางขวา2ตำแหน่งเหมือนกันนะคะ 2ตำแหน่งก็ 1 2 ก็จะเหลือ 0.23 หรือ 0.23 ก็จะได้ 0.23% นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆและรวดเร็วนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ